พี่น้องเอ้ยไผว่าหนองคายแล้งให้จูงแขนกันมาเบิง น้ำโขงยังไหลอยู่เจิ้นเทินน้ำโขงยังไหลอยู่เจิ้นเทิน มันสิแล้งใดจังใด กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับพ้อกับผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟูดการกินไว้ในใจนะครับ มากับช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับ คันเบิ่งละเห็นว่ามีประโยชน์นะครับกับเดมือยาวๆนะครับ ไปกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ จากช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับกับพาพี่พาน้องนะครับ ออกมาเบิ่งเขานะครับ อันนี้นานอกนะครับ มาเบิ่งเขาน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ ตราซิโต้เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ มื้อนี้ก็มาเอาน้ำนะครับ เพราะว่าห่วงลูกมันนี่ครับนี่ครับ ห่วงลูกมันบ่อยากสอดนะครับเพราะว่าห่วงอันนั้นครับเบิ่งเหลืองเบิดแล้วครับ พี่น้องคุณนะ เบิ่ง เบิ่งห่วงพี่น้อง คุณนะ ทั้งยาวทั้งใหญ่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งห่วงมีแต่ห่วงยาวๆนะครับ แต่ว่าห่วงลูกมันบ่อยากสอดนะครับ รับประกันนะครับว่า หนองคายบ่แล้งแน่นอนนะครับ พี่น้องพูดนะ เบิ่ง อันนี้นานอกนะครับบ่ค่อยงามนะครับ อันนี้ทั้งเบิดแปดไร่นะครับ งานสามงานนั่นเกี่ยวไปแล้วนะครับ เป็นเขาซีพีตองแปดนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเบิ่งอันนี้น้ำพี่น้องเห็นบ่ คุณนะน้ำจนล้นทีบนะครับ โอ้นานอกพี่น้อง เบิ่ง ห่วงนะครับกับธรรมดานะครับ สูสีอยู่นะครับกับน้าบวมนะครับ อันนี้เป็นเขาน่านห้าเก้านะครับ เบอร์สิบแปดตราซิโต้นะครับ ขนาดเขาเหลืองแล้วยังได้ไปเอาน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าห่วงลูกมันสิบ่ได้นะครับ ห่วงลูกมันยอมก้มเลยนะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ อืด พี่น้องเลย โอ้ พูดนะ เบิ่งห่วงยาวๆใหญ่ๆพี่น้องพูดนะ เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่นะครับพูดนะ สำหรับเขาน่านหาเก้า เบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับเบิ้ง ผู้ใดว่าหนองคายแรงครับ นี่จูงแขนกันมาเบิ้งเบิ้งน้ำพี่น้องพูดนะ ล้นทีบล้นแดนนะครับ ว่าสีบ่เอาแล้วพี่น้องแต่ว่าห่วงลูกมันแหมมันบ่อันนั้นนะครับ ห่วงลูกมันบ่ยอมก้มเลยนะครับ ห่วงนี้เริ่มเหลืองครับห่วงลูกบ่ยอมก้มเลย จำเป็นต้องได้เอามาครับเพราะว่าดินแตกขีดตะเลิบแล้วพี่น้อง โอ้ เบิ้ง เบิ้งห่วงพี่น้อง พูดนะ เม็ดเหลืองงามดีขนาดพี่น้อง พี่พี่พี่ โอ้ พูดนะพี่น้อง เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่พี่น้องพูดนะ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับอันนี้เป็นน้านอกนะครับพี่น้อง เม็ดปืด ตายแล้ว ได้การอยู่นะครับ พูดนะ เบิ่งดูนี่ พี่น้องเลยพูดนะ ห่วงยาววะครับยาวกว่าฝ่ามือผมอีก โอ้พี่ พูดนะพี่น้องสำหรับเขา น่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดตราซิโต้นะครับ นี่ครับ เมื่อนี้มาเอาน้ำนะครับมันบก้ม นะครับเขาห่วงลูกมันนะครับบ่ยอมก้มนะครับ แต่ว่าห่วงนั้นเริ่มก้มไปแล้วเริ่มเหลืองไปแล้วนะครับพูดนะ เบิ่งพี่น้อง ปืดนี่ดิเห็นบ่นี่ครับน้ำ ใสติ่งลิงนะครับ น้ำก็เอาบ่ยากครับเปิดก๊อกเลยนะครับ เปิดก๊อกเลยนะครับสำหรับ น้ำนานอกนะครับสบายนะครับ ปืดพูดนะ มองใดก็ได้เหลืองอุ้ยหุยอยู่นะครับ เมื่อนี้กับมาถ่ายตอนแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับเที่ยงนะครับ มาเอาน้ำ มื้อนี้ก็สิมีคิวบินโดรนนะครับ ฉีดพ่นบำรุงเขานะครับเขา บางเจ้าก็กำลัง ก้มนะครับ บางเจ้าเหลืองแล้วนะครับนี่ครับ พี่ เบิ้งครับ น้ำ พี่นะครับ เบิ้งดูนะ โอ้ น้านี่บ่บ่ต้นสูงครับบ่ต้นสูง บ่ต้นสูงนะครับ ต้นต่ำๆนะครับนี่ครับพูดนะ แต่ว่าพูดนะพี่น้อง เบิ้งเอาลวดห่วงเข่าพูด อืด นี่เห็นว่าพี่น้อง นี่ครับเปิดก๊อกเอาเลย น้ำมาแต่คุณเห็นบ่ครับ ก๊อกอยู่เทิงพูนเอาสายยางต่อมานะครับเปิดลงมานี่เลยนะครับ นี่ครับสูบน้ำนะครับพี่ มาเบิ่งทางนี่ เม็ดฟังนี่ครับอันนี้ติดเขา ซีพีตองแปดเกี่ยวไปได้สองอาทิตย์แล้วครับ นะ พี่น้อง ปืดเบิ่ง เม็ด เม็ดจับทีกันขนาดนะครับ ขันภาคกลางเป็นห้องละแงจับทีนะครับ พูดนะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพุ่น ให้ได้ก็ได้พี่น้อง ปาติทัว พูดนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เม็ดเข่านะครับ เดี๋ยวสิพายาง ลงไปลุมนะครับพูดลงไปลุมลุมบนพี่น้อง แต่ว่าใบทงก็ยังเขียวดีอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือน้านอกนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันได้ลงตัดข้าวปนบ่พี่น้อง ข้าวปนก็คอหกต้นสูงปนอยู่นะครับ เขาก็สิทำการตัดนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง ย่างลงไปเบิ้งทางลุมนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งกันเลยครับ พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ้งให้ลุมกันเลยนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ ให้ลุมกะโอ้ขาดแคลนน้ำเพื่อนนะครับ ดินแตกขี้ตะเลิบนะครับพูดนะครับ ให้ลุ่มก็ได้ เบิ้งนะครับห่วง เบิ้ง เบิ้งนะพี่น้อง ห่วงนะครับให้ทั้งลุ่มก็ได้ โอ้ห่วงนี่มันยาวเท่านี้นะพี่น้องพูดนะ เบิ้งดูนี่ ให้ลุ่มกับโอ้บ่แพ้ให้ถึงเด้อพี่น้องพูดนะ พี่นะ เบิ้งเอานะครับ โอ้ ให้ลุ่มกับบ่แพ้ให้ถึงคือกันนะครับสำหรับเขาน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดตราซิโต้นะครับ เมื่อวานนี้ไปตัดเขาปนอยู่หน้าบวมนะครับ เมื่อนี้มาเอาน้ำอยู่หน้านอกนะครับ แล้วก็สิทำการตัดเขาปนอีกจากสอง รอบนะครับหน้านอกก็ได้นี่ครับ นี่ครับนี่คือเมล็ดพันธุ์นะครับที่สิ เอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเอาไปไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับอันใดมันแซ่บก็อยากให้พี่ให้น้องลองเอาไปชิมเบิ่งนะครับ รับประกันเลยครับว่าแซ่บอ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมพร้อมนะครับสำหรับข้าวน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องพี่น้อง พูดนะ เบิ่ง โอ้พูดนะ ให้ดิ ลุ่มนี่ก็ได้เบิ่งเบิ่งห่วง เบิ่งเม็ดนะครับ เขาน่านหาเก้าเบิ้งฟังนี้ด้วย ฟังนี่เป็นยังไงเกี้ยววะนี่ เบิ้งนะครับพี่น้อง อืดห่วงนะ มีแต่ห่วงยาวๆนะครับพี่น้องพุ่น สำหรับเขาน่านหาเก้าโอ้พุ่น เบิ้ง ห่วงนะครับ พุ่นนะ พี่น้อง อืดเบิ้งดูดิ เป็นแต่สะอ่อนแท้พุ่นนะ เบิ้งเม็ดมันจับที่กันขนาดพี่น้องพุ่นนะ เขาห้องว่าเอียงก็ ละแงจับทีว่าจังซี่บ่พี่น้องพุ่นนะ อืด พุ่นนะ อันนี้ก็กำลังเป่งน้ำลงไปอยู่นะครับพี่น้อง นี่ เอา ได้การอยู่พี่น้องพุ่นนะ สำหรับเขาน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ เอาบัดนี้เริ่มหิวเขาแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิไปตำบักหุ่งกินก่อนนะครับ สำหรับมื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเขานานอกนะครับกะ กะถือว่างามใส่ได้อยู่นะครับสำหรับเอ่อแปลงเมล็ดพันธุ์เขาน่านหาเก้าเขานะครับ สำหรับมื้อนี้กะกราบสวัสดีครับ